สวัสดีครับ กู๊ดคาร์ เซ็นเตอร์นะครับ เย็นนี้เรามีสุดหล่อมารีวิวให้ชมนะครับ กับ Ford Focus สองจุดศูนย์ Sport Plus ปี สองพันสิบสอง ตัวท็อป สีขาว ห้า ประตูนะฮะ มาแบบหล่อๆฮะ รถสวยเดิมไม่มีชนนะฮะ สีเดิมบางนะครับ ตัวท็อปออกป้ายแดงมา หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทนะ ด้านท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เซ็นเซอร์ถอย สาม ตำแหน่งนะ สัญลักษณ์ S Sport สีโดยรวมตีให้เลยครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ รถบ้านมือเดียวนะครับ ใช้ดูแลดีรักษาดี อ่า หล่อเท่ไม่ซ้ำใครนะ ตัวนี้มี keyless ที่ประตูนะ ทั้งสองด้านเลย เรามาดูด้านในกัน ภายใน Ford Focus ตัวท็อปนะครับ จะเป็นสีดำ เบาะผ้าสลับหนังนะครับ แบบสปอร์ต นั่งสบายโอบกระชับตัวนะ ที่นั่งฝั่งข้างคนขับนี่ก็สวยนะครับนะ เบาะสวยเลย ปุ่มสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวกดสตาร์ทเครื่องก่อน สตาร์ทเครื่องแล้วนะ เครื่องเสียงตัวนี้เป็นโซนี่จากโรงงานฮะ เสียงดีมาก แอร์ออโต้นะครับ อุณหภูมิปรับแยกซ้ายขวาได้นะ ตัวนี้มีระบบ เซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับ ระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ ระบบเบรกอัตโนมัตินะฮะ พร้อมเกียร์ Power Shift หก speed พร้อมโหมดบวกลบนะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปหลังคาสลูปนะครับ มาจากโรงงาน เปิดปิดสั่งงานด้วยไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ก็เรื่องดึงเลื่อนปิดได้นะฮะ ฝ้าหลังคาสวยมากนะครับ สภาพตีให้เลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นกระจกตัดแสงออโต้นะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านซ้ายปรับเครื่องเสียงนะครับ ฝั่งด้านขวาเป็น cruise control ล็อกความเร็วนะครับ เลขไมล์วิ่งไม่เยอะนะครับ วิ่งแค่ สองแสนหกพัน โล ไมล์แท้นะครับ อายุรถ สิบ ปีวิ่งปกตินะครับ ปีละ สองหมื่น โล ถือว่าไม่เยอะนะฮะ อ่า ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าออโต้ เราสามารถเปิดเป็นออโต้ไว้ก็ได้นะครับ พามาดูด้านหลังกัน Ford Focus นะครับ โครงสร้างแข็งแรงมาก แอร์แบ็กที่เบาะก็มีนะครับ คันนี้แอร์แบ็กรอบคันอยู่หกใบ เบาะผ้าสลับหนังนะครับ สวยไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ หลังคานี่ สวย ทำให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ทุกคันโฟกัสเราหุ้มให้ใหม่ สวยงามเหมือนป้ายแดงเลย เบาะหลังพับได้กดตรงนี้นะครับ พับได้ทั้งสองฝั่ง ดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายสัญลักษณ์ S Sport พร้อมเซ็นเซอร์ถอยสามตำแหน่ง ด้านท้ายกว้างนะครับใส่กระเป๋าได้เป็นสิบใบเลย นะ ยางอะไหล่มีนะครับ รถสวยเดิมนะครับเดิมทั้งคันนะฮะคันนี้ น็อตไม่แกะนะครับ เดิมหมดเลยน็อตไม่มีแกะ อ่า ดูล้อแม็กครับล้อแม็ก ตัวนี้ล้อแม็กคู่ตัว สิบเจ็ด นิ้วนะครับลายสปอร์ตส่วนยางนี่ได้ยางใหม่สี่เส้นเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยฮะ ปียี่สิบสามเลยฮะกลางปีดอกเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ นี่เลยฮะดอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยวิ่งไปเลย สองสาม ปีสบายๆฮะ คุ้มมาก มาดูด้านหน้ากัน ตัวนี้ มีไฟ ใต้กระจกนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าหกตำแหน่งนะครับพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า มาดูฝั่งนี้กันนะ keyless มีทั้งสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวา ฟิล์มเราติดให้ใหม่รอบคันนะครับ อีกเจ็ดวันเปิดกระจกได้ เบาะ ข้างคนขับ ก็สวยงามครับ ไม่มีชำรุดเสียหายนะเบาะเดิมจากโรงงาน นั่งสบายโอบกระชับตัว แอร์แบ็กคันนี้หกใบนะฮะรอบคัน โครงสร้างประตูหนามากนะครับสไตล์ยุโรป เบาะแบบนี้จากโรงงานเลยครับเบาะผ้าสลับหนัง พับได้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็พับได้นะครับ เข้าไปนั่งให้ดู มีที่วางแขนวางแก้วอีกสองช่อง ที่ก็พอประมาณเหลือประมาณคืบหนึ่งนะ อ่าบรรยากาศภายในครับ มาแนวสปอร์ตครับ Ford Focus ก็สไตล์ยุโรปอยู่แล้วนะฮะ หลังคาสลูป มีในตัวท็อปนะ แอร์แบ็กนะ เสาบีก็มี สวยงามนะฮะ คันนี้ฝากระโปรงจะเปิดฝั่งนี้นะครับ นี่เลย อยู่ผิดมนุษย์มนาเขานะ มาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์คันนี้นะครับ เครื่องเบนซิน สองพัน ซีซี Direct Injection นะฮะ หัวฉีดตรง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า เร่งแซงทันใจประหยัดน้ำมันด้วยครับ สิบห้าถึงสิบหก กิโลลิตรได้สบายที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ ประหยัดเทียบเท่าเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ City Vios นี่มีอายเลย รถเดิมทั้งคันนะครับ ซอกเดิมหมด น็อตไม่มีแกะนะครับ รถไม่เคยติดแก๊ส มีประวัติศูนย์นะครับ เช็คระยะศูนย์ตลอด อ่า พาช่างมาดูได้ครับ โดยรวมเดิมหมด เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลยนะ ท่านใดนะครับ มองหารถเก๋งราคาเบาๆ ลองดูคันนี้นะครับ Ford Focus สองจุดศูนย์ Sport Plus ปี สองพันสิบสอง ตัวท็อป ออกป้ายแดงมา หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทนะครับ เราเราเสนอขายแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอ้โห ราคานี้ ถูกกว่า Vios City สิครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะ ประหยัดกับป้ายแดงไป ห้า เท่านะ ร้านเราอยู่ ติดการไฟฟ้า อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สาม สอง หก ห้า หก สี่ หก ห้า สนใจเข้ามาทดลองขับได้นะครับ ราคานี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ยางใหม่สี่เส้นก็คุ้มแล้วฮะ